นี่ครับ ใส่กุ้งบ่มีพลาดครับพี่น้องแบบนี้ เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันคักๆเลยครับพี่น้องครับฟังเด้อโอ้โหมื้อนี้ยอมรับครับว่าเราบ่ได้ใส่ดนครับเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พู้นว้าเราบ่ได้ใส่ดนครับแม่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยเราบ่ได้ใส่ดนโอ้โหหนักหนักหนักโอ้พี่น้องครับได้ยินเสียงบ่น้อครับนี่แหละครับต้องพักมันจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เป็นเมียเมียบ่
เมียบ่แม่โอ้วางซั่นบ่เห็นบ่แม่เด้อนะเนี่ยพี่น้องโอ้เต็มเลยพี่น้องกางออกนี่ครับโอ้ยล้วนๆเลยกุ้งสดล้วนๆเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนพบพ้อกับเซียนกุ้งครับมื้อนี้มายามกุ้งครับพี่น้องหลังจากห่างหายจากการดักไปสักระยะนะครับคอยให้กุ้งมันฟักนะครับโอ้พี่น้องครับได้ยินเสียงบ่น้อครับนี่แหละครับต้องพักมันจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เป็นเมียเมียบ่
เมียบ่แม่โอ้วางซั่นบ่เห็นบ่แม่เด้อนะเนี่ยพี่น้องโอ้เต็มเลยจังไปเบิ่งเรือนเราครับอันนี้บ่ได้ใส่ดนบ่ได้ใส่ดนแล้วนะครับโอ้โหได้ยินเสียงบ่พี่น้องอันนี้แหมมาถือคักแท้แม่โอ้ยเต็มเลยเมียเมียเอ้ยเมียจดจดจดพี่น้องจดจดบางคนถามว่าจดจดมันแปลว่าหยังครับไปทางหน้าครับหม้องนี้บ่ค่อยได้จักเที่ยเนี่ยเดี๋ยวไปฝั่งโน้นกันครับพี่น้องต้องลงขาไปด้านหนึ่งโอ้ยมันหยังล่ะโอ้อันนี้มีอิหยังล่ะนี่ปลาบู่ตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งก็หลายอยู่กุ้งแม่โอ้อันนี้อันเก็บให้แหน่มันงับยากไปเบิ่งฝั่งนั้นนำกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ซีดออกอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องใส่กุ้งที่ถูกหม้องถูกบ่อนมันก็ได้หลายนะครับกุ้งก็สิเข้าหลาย คันใส่บ่ถูกหม้องนี่ว้ายจ้างก็บ่ได้ คันใส่แบบตั๊กกี้เซียนกุ้งนะครับบ่มีผิดหวังครับพี่น้องครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็พอรู้แหน่แล้วครับว่า หม้องใดมีบ่มีนะครับ คันลงเบิ่งหมายนี่คือ เบิ่งจากตาก็รู้นะครับว่าหม้องใดมีกุ้งบ่มีกุ้งเก็บของขึ้นรถได้เลยนะครับสมมุติว่าสิไป ใส่นะครับ บ่แม่นหยังเด้อครับเขาเจ้าบ่ให้ใส่ครับ <laughs> เขาเจ้าไล่หนี โอ้ ป๊าดข้อยใส่กุ้งมามื้อนี้ล่ะครับถูกคักถูกแหน่อีหลี เบิ่งแหน่มีอันนี้มีฮอดปลาแม่งพี่น้องครับ ปลาบู่ท้องไข่เบิด เนี่ยอะอันนี้ก็มายากให้แม่ผมมัดอันแกะออกให้ก่อนพี่น้อง อะ มันสิออกแล้วนั่นโยกๆจักหน่อย อีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอีกฝั่งนู้น เออ ตกน้ำซะล่ะ นี่ครับนี่ สดๆเช้าๆไปเลยครับยามเช้าๆ โอ้ย โอ้โฮพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ป๊าด โอ๊ยๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย สิบ่ดับซะบ่หั้น โอ๊ยๆๆๆมื้ออื่นเช้า ยามมื้อเช้ายามกลางวัน พยาบาลประกาศซะล่ะ เนี่ย เขาเจ้าสิดับ วายเมียเมียเมียอีแม่เมีย ไปๆๆๆ ถืกคักถืกแหน่เฮ้ย วาย มาฝั่งนี้ครับพี่น้อง โอ้ยถูกมื้อนี้ เพราะว่าอั่นห่างไปโดนเนาะคันห่างโดนมันก็ เฮ็ดให้กุ้ง บ่ยามนะครับ เฮ็ดให้กุ้งบ่เบื่อ คันใส่ซุมื้อหลายกุ้งมันสิเบื่อนะครับ ก็คือจั่งเล่นกีฬาครับ โอ้ฟังเสียงพี่น้อง คันเราเฮ็ดดู๋ดู๋นะครับมันก็สิจับทางเราได้ อันนี้เราต้องเว้นเว้นจักหน่อยนะครับ มีอีกอันหนึ่งครับพี่น้องครับ ก่อนที่ดึงขึ้นก็ล้าง หัวไชดีดีนะครับ นี่ มันจั่งบ่สกปรกครับนี่โอ้ย มันอั่นเห็นมันเห็น มันบ่ชัดแหมครับพี่น้อง ก็ต้องไปแกะเบิ่งอยู่บ้านเราพู้นล่ะครับ ไส้หนึ่งไส้หนึ่งนี่ครับนี่กำลังแจ้งออกครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาแต่ดึกอยู่นะครับตี 5 แต่เบิ่งบรรยากาศครับท้องฟ้ากำลังแดงกำลังเจิดครับพี่น้องสิเจิดบ่พี่น้องโอ้โอ้ยพี่น้องป๊าดพี่น้องผมขออนุญาตครับเห็นบ่ครับพุ่นทางในเจิดเอ้ยเจิดครับพี่น้องเจิดตับอิหยังไฟคืออิหยังตับกุ้ง
อืม
<laughs> ป๊าดพี่น้องเห็นนะเนี่ยป๊าดผมไม่ว่าเขาบอกข้างนี้นี่มื้อนี้เนี่ยพี่
ไม่กินก็ได้เลี้ยง
โอ้ยไม่เอา
สิพาไปเลี้ยง
เมื่อย
เพาะพันธุ์มัน
เพาะพันธุ์บ่แม่เอ้าวางสั่นก็วางสั่นคั่นน่ะเบิ่งแหน่พี่น้องป๊าดสมชื่อตั๊กกี้เซียนกุ้งครับรับสมัครนะครับลูกศิษย์ครับพี่น้องเปิดคอร์สเปิดคอร์สเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นครับมาครับพี่น้องต่อเฮาฟังเสียงเด้อบัดทีนี้โอ้โหอันนี้มันคือนิ่งวะแต่ว่ามีอยู่เด้อยู่ในนี้ล้างหัวใส่ดีๆครับก่อนสิยกขึ้นครับไปครับพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับนี่วางไว้ก่อนลงไปเอาอีกหลายอันเลยอันนี้เขาใส่เรียงกันบักหลายเลยไงใส่ถี่ๆกันไปเลยมันบ่เห็นบ่โอ้มันคือบ่อนแท้วะมันออกเบิดแล้วบ่นี่เขามาสวยอยู่ตัวนี้เขาสิยามแล้วโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยกูสิเตะซะเนาะล่ะมันปลาบูครับพี่น้องโอ้อันนี้มีแต่ปลาบูข้อยคือบ่มักนะครับพี่น้องปลาบูแหมโอ้ยมาตั้งกวางตั้งไกลมาถืกปลาบูอันนี้เฮ้ยแนวบ่มีราคาจั่งซี้นี่แหมไคแหน่ครับพี่น้องนี่บ่แม่นไคล่ะครับสุดยอดเลยล่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแต่ไปแต่ทางในเบิ่งไปแต่ทางนอกเห็นบ่เอ้าๆเบิ่งแหน่พู้นน่ะเต็มอยู่อู้มื้อนี้บ่มีพลาดครับมื้อนี้คันขอแต่ใส่ถูกวิธีครับเบิ่งแหน่โอ้ยบ่มีผิดหวังเลยพี่น้องเด้อใส่กุ้ง โอ้ยปักตื้นๆครับบ่หาแต่ปักสูงเด้อพี่น้องใส่กุ้งโอ้คือหอมกลิ่นไม้ไผ่อั่นถูกน้ำแท้วะใส่ไม้เราแหมเออแม่งมันจอด <laughs> เฮ้ยเอามือค้ำไว้ก่อนพี่น้องโอ้ว่าหั้นกี่มันตกน้ำเอามือค้ำไว้ก่อนอันคนตกบ่เป็นหยังเดะอันกล้องตกนี่กล้องตกนี่เบิดกันเลยเดะครับพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปอีกโดนเลยคันกล้องตกนี่ว่าบ่มีเงินซื้อใหม่อีแม่ด่าแท้ๆคันกล้องตกว่าหั้นโอ้เดี๋ยวเอาไปเทอยู่เรือนเราพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็สิกลับบ้านเอากลับบ้านเราขี่รถกลับบ้านครับพี่น้องละโอ้หลังสุดท้ายนี่โอ้เก็บแม่นลืมหลังรอบครับรอบหลังสุดท้ายรอบเอามาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับฟังเด้อโอ้โหมื้อนี้ยอมรับครับว่าอั่นเราบ่ได้ใส่โดนครับเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พู้นว้าเราบ่ได้ใส่โดนครับแม่งพี่น้องเบิ่งแหน่เราบ่ได้ใส่โดนโอ้ๆหนัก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 แรงจนหลุดตรงนี้ครับโอ้ๆๆๆขออนุญาตเก็บครับเมียเรือนดีกว่าโอ้ยโอ้เฮ็ดจั่งใดนี่เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านครับมาครับพี่น้องครับอันนี้มาแกะนำกันครับพี่น้องโอ้โหคอหักคอหักบ่มีผิดพลาดเอาแกะแม่แกะอันนี้อันยกสวดตัวนี้ป๊าดเปิดปากออกได้แม่เปิดปากออกให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับมาแกะนี่ครับโอ้โหแม่นเบิดเด้อครับนั่นอยู่ในหั้นอ๋อมันคือไปโฟกัสเสียกหั้นเห็นบ่ครับพี่น้องเออนั่นล่ะทางล่างแม่นเบิดเลยเอาเทแม่เทค่อยๆเทเด้อโอ้โฮ
กุ้งน้อย
นี่ครับพี่น้องครับเอาแม่อีกอันนี้แล้วก็ไปเทใส่กันนะครับแล้วจั่งถ้าเบิ่งตอนอีกเที่ยหนึ่งว่าผลสรุปแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าในมุ้งเรานี่บ่มีผิดหวังครับเอาแม่อีกอันหนึ่งนี่เบิ่งแหน่ลักษณะกุ้งครับพี่น้องโอ้ยเราสำรวจไว้ก่อนครับอันนี้คือหม้องเราไปเฮ็ดเหยาะไว้แฮ่งได้หลายครับพี่น้องไปวางใกล้ๆเหยาะครับนี่โอ้โฮสองหลังเลยครับนี่สองหลังเท่านั้นครับ พอละแม่เฮาเอาส่ำนี้ล่ะ เคาะส่ำนี้ล่ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุดท้ายครับบ่เล่นซื่อๆเด้อล่ะ นี่ครับพี่น้องอันนี้จากตุ่มนะครับจากตุ่มมีหอดปลาบูนำนะครับอันนี้ถ้าได้เคาะน้ำหมุงนะครับพี่น้อง เบิ่งหมุงครับโอ้หลายแฮงครับ พวกนี้ไตอยู่ทางนอกก็มีนะ เอา นี่ครับแม่นเบิดเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวเขาสิมาเคาะออกนะครับพี่น้องครับ มาบาดพี่น้องมาเคาะ กางออกก่อนโอ้คือหนักแต่ว่า เห็นบ่พี่ป๊าดพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่แม่ ไม่เห็นบ่ นี่ล่ะข้างใน แกะหลุดซิปออกมา รุดแล้วซิปข่อย เอ้ย เรียบร้อยครับอันนึง มาเบิ่งอันที่สองครับ นี่ครับ นี่พี่น้องกางออก นี่ครับโอ้ย ล้วนๆเลยกุ้งสดล้วนๆเลย สดๆใหม่ๆเลย นี่ครับพี่น้องครับผลงานของเรานะครับ โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ แม่นเบิดเลยเด้นี่ <laughs> บ่มีช่องว่างเลย โอ้พี่น้อง10กว่าหลังครับ2โลครึ่งครับไปสั่งเบิ่งเมื่อกี้นะครับ2โลครึ่งนะครับพี่น้อง โอ้ยเกือบ3โลเลยนะครับนี่ก็ถือว่า3โลครับพี่น้อง เพราะว่าหันรวมมันซุ่มปลาซุ่มหยังนำเนาะนี่เนาะ นี่ครับปลาบูปลาหยังเอาเฮาเก่าออกเฮาสิไปปล่อยคืนครับ สิปล่อยหนองเก่าดีบ่ล่ะฮึหันปล่อยหนองเก่ามันก็ถือของเฮาคือเก่าเดะหั้นไปหาปล่อยหนองใหม่ครับขยายพันธุ์ต่อไป อันนี้ก็โอ้พี่น้องครับเบิ่งในออนซอนบ่ครับพี่น้องกุ้งสด กุ้งสดๆเลยครับ นี่หลังจากบ่ได้ใส่มา หลายบ่ได้ใส่มาดนครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ครับโอ้ย เต็มนี่เลย เนี่ย นี่นะพี่น้องครับโอ้เต็มฝ่ามือเลยเห็นบ่ อือหือ บ่ได้ใส่มาดนครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือ2อาทิตย์ซ้ำก็บ่รู้นะครับพี่น้อง เพราะว่า มันคาสงกรานต์ครับว่างหั้นนี่ นี่ครับ ใส่กุ้งบ่มีพลาดครับพี่น้องแบบนี้ เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันคักๆเลยครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนกุ้งนำครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปล้างกุ้งก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ